မုံမလေးလေးစလာမွေအဲ့ဒါပါရွက်တော့ကာကတတလုံးရွက်တတလုံးရွက်ကိုကျမနှင်းချူချက်မယ်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကျမပါထပ်ပြီးတော့လောက်ကျွေးมาလဲဆိုတော့ဝါတာကြော့ပါဝါတာကြော့ကလူကြော့มาလဲဆိုတော့သာချွတ်ချွတ်လေးပေါ့ချွတ်ချွတ်ယွယွလေးပေါ့ကျမလည်းပါဆန်ပေါ့နော်ပါကလည်းတော့ပြီးလို့ရှိရင်ငါပစ်แจ်တော့မယ်ပေါမျိုးပေါ့ဒီနေ့ကလေးတွေကိုလောက်ကျွေးမယ်ဖြစ်ပါလျင်မုံမလေးတလေးဆန်တောင်းရင်းဆိုတော့တောင်းရင်းပဲရှိတာပေါ့နော် เนาะแต่แต่ตอนอี้เอยังกลามากเลยสิีแต่ขาจาลุสิไลอันเชลเรากูมาไม่บาเลยสิจิงจิ้ง่างไสิขนาดเราหินเชบียาบีเนาะใช่ทีมาซาเชปีเนาะแต่ตอนนั้เยอะปะอ่ะย่าเดยย่าเดยอยู่ละแตตอนนี้อะเหีหินจ๊บเนาะพิลชี่วัดตาเนี่ยโ่บมน่้หละ အဲတတလွန်ရဟင်းချိုပါရှင်သူများတွေကဘလို့ချက်လဲမသိဘူးနော်ကျမငံပြာရည်နဲ့ချက်ပါရယ်ဟင်းချိုမောက်လေးနည်းနည်းထဲလိုက်ပါလေရှင်ချက်သားမောက်လေးနည်းနည်းလည်းထဲလိုက်ပါလေရှင်ငံပြာရည်လေးနည်းနည်းထဲလိုက်ပါလေရှင်နော်ဒီမှာပါတတလွန်ရဟင်းချိုပါတို့ကထည့်ပြီးတာနဲ့ချက်ချင်းချက်ရတာနော် جماعه တော့စီနည်းနည်းထဲလိုက်ပါလေရှင်အမလေးစီနည်းနည်းထဲလိုက်ပါလေရှင်အရန်စာလို့ကောင်းရအောင်ဆိုတော့လေအရန် property တော့ဖြစ်ရအောင်ဒါကမနေ့ကကြံတဲ့ငပိရှိနေလို့เนาะငပိကထမလို့တော့ဘူးစီနည်းနည်းပြန်ကြော်လိုက်ပါလေရှင်အေး จั่ตามจะมาที่ไร่บ่าวใช่ตามมาได้เงพี่ทาทา,ทาแดอารับพี่ขาจะลรีใ่ให้ดีมนันแดกะนงนพี่ชิในเนียรองาพี่อะมาจอดรอปูอาพี่ด้ขาจโลชี่ตาเป็นหนุ่ยพี่รอพี่จอดปังแนโยีเนี่ยเปนต้นไร่บ่าวใ่ตาเรียวาตาจอพราะอาซาบลารู้ไร่บ่าเช่พี่จอดแมนะ่นาะชิดโเยแต่หน,นยว่เป็นในะหินจูชัดทาแดตาว่าตา วัดตาลเจนที่จ้าแม่พิมารเลยชินแกไปรู้ว่าเย่ทีเนี่ยเฮมปีส่งตัวปีสระแกไป่ใช่ไเป่าชินจิสุตุเลี้ยวเอวัตาจ้าที่มาจุ๊จ่ยุยุ่ยเลยจะมาจอท้าปีบารเลยสออัเนี้สเปเชียลก่าเนาะแกน้าตาหมีงาป่าแลลวตามันนี่ะงาปีทาง มันเนีอยงาี่ทวเลจบ่เนาะเลจโจะมาสีเนี่ยเปลี่ยน่อทาว่เลรเช่อะไรจสไปเชกาวในตอต๊สียหัามาพี่อะไรบ่ตะเีนตีน่าจะมีปีได้ยมนบ่เอ๊ะที่มันน่าจะมีโอปีทาได้ยมเินแต่เนีนตีโเซงโกลับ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 เนี่ยสามยาไม่ฟีปาวิเช่นที่มันินจเล็บอี่านอะไรบ่เช่นอะไรจสไปเช่กาวตอหินจบ่เนาะตาดอไปละแตนตลยอยู่ ต่ตอหยอยู่กูจะมาหินจูก,จะะาาก,กูแต่ชะทาบ้าเรองอยันสาลกันตัวไอยันเลสเนบีบาเรองแกจิสุดูริไคอไล่ปาเพไล่ะสยจะเอปดลยนะเร้ซาบีองดาียาแมแกไปรู้ว่าหรอติมาแกไพคอไล่ไพคอท่าบีบีน้ละล่ซาจะบุไพคอบา้าเลยจะมานาท้ไพคอบ้าเรื่อง အရမ်းကောင်းတယ်မလားဖေလူကငါပိအကျန်းစေပယ်ရှယ်ဖြစ်တယ်ပြီးတဲ့အခါကြာလို့ရှိရင်ဒီမှာဝါတန်းဆော့ဒီမှာကြည်လားဆာလူကမ်းလားဖေလူကကိုနန်းနင်းဆန်းထားแล้วจะตะดองนี้ซ้ําปะไล่ป่าวရှင်เอตะดองซ้ําปะไล่ป่าวရှင်เจဆุตุတွေကိုเอဖေလူว่าガーズน่ะตัวเนี้ยมีတယ်ဖေလူก็มาอ่อปอบัดชันตัวอ่ามาชื่อบูล่าปองปะไปไล่ป่าวสิတယ်เลเอ ตั๋วอ so ่ะไม่ส e ิบ so so ุล่ะตั๋วสินะตั๋วโตนี่แล้วเนาะตั๋วโตนี่รถโตไปแม่ละซ่าแดเนาะจะมาตาเร็วลาบิซอมะกาเนี่ยตะคาได้ตามาแลนะพี่ย่ากตัวมาจะมาโปไปไล่แมเนาะแกมาเปียงปะไล่ป่าวศีตั๋วหมิงอองเปียงปะไปล่ะเอตั๋วมันหมิงยากกูก็เปียงได้ขาจะแล้วศีตั๋วซีย่าได้ศีเปียวไล่ป่าวเอซีบาแดอะยันท้อแดจะมาตาเนาะแกบ๊ายบายเราไล่ป่าวศี เอยบายบายอาก็รองเเ็ตเตนเนาะจีพีไลอันแชลยเล่าปบ่าเนาะตีมาบาดเจ็บทีมาเห็นโจบาตที่มาบงับปีทางโหสีเนี่ยันท้าทาบาดเลยแี่มาตู้เสียที่มากราหอจะวัดตาจอบัง